สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย PT นะครับวันนี้ก็ ส่งสาลี่นะครับ DC93 นะครับที่อำเภอ บ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ก็ เป็น DC93 ที่ ลดราคาลงนะครับแต่ว่าก็ ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้กว้างที่2เมตร10นะครับยาวที่5เมตร ครับใช้เหล็กรางน้ำ4นิ้วทั้งหมดนะครับ ล้อเป็นกระทะขอบ17นะครับ ก็ท่านใดที่รออยู่ก็ขออนุญาตนิดนึงครับพอดีเราก็เร่งทำให้อยู่นะครับ บางทีท่านใดที่รอไม่ได้ก็ ต้องสรรหา ร้านอื่นนะครับเพราะว่าเราทำไม่ทันจริงนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้ทันลูกค้านะครับก็ ส่งก่อนกลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนตุลานะครับวันนี้วันที่1ตุลานะครับ 2565 นะครับ ช่วงนี้นะครับรถเกี่ยวเราก็ของดรับนะครับเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับ ถ้าเป็น ถ้าไม่รีบได้ครับถ้าไม่รีบได้แต่ถ้าเอาด่วนๆเราทำให้ไม่ทัน ตอนนี้เหลือส่งงานอีก4คันนะครับ สำหรับลูกค้าที่รออยู่นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเร่งมากครับยังไม่ได้เกี่ยวตอนนี้นะครับแต่ท่านใดที่ จะเกี่ยวข้าวดอนะครับข้าวดอเขาเรียกว่าข้าวที่มันแก่เร็วกว่าปกติเนี่ยก็โทรมาแจ้งเรานะครับ ถ้ายังไม่ได้ไปเกี่ยวอย่าเพิ่งเร่งช่างนะครับเพราะว่า เดี๋ยว มันจะไม่งามมันจะไม่สวยนะครับ เราก็พยายามครับพยายามทำให้เร็วแหละครับเพราะว่า เราก็อยากได้ตังค์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้ตังค์เรารับงานมาแล้วเราก็อยากได้ตังค์เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ในราคาที่ 48,000 บาทนะครับ ก็ ตอนแรกนัดลูกค้ากลางคืนนะครับลูกค้าบอกว่าฝนตกไม่สะดวก ขอเป็นกลางวันดีกว่าก็เลยต้องนอนที่ ปั๊มนะครับ ปั๊มผมเองนะครับ ptt พูดเล่นนะครับพูดเล่น หลายคนก็ถามว่าวิชัย ptt คือ ทำงานที่ปตท.หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นนามสกุลนะครับ นามสกุลผมคือปิดตายังนะครับปิดตายัง เวลาเขียนภาษาอังกฤษก็จะเป็น PITT อะไรเงี้ยครับ ก็เลยเอา I ออกซะหน่อยหนึ่งก็เลยกลายเป็น PTT นะครับ วันนี้นอนปั๊มนะครับ เดี๋ยว6 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปส่งลูกค้ากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้นะครับ เราส่งจริงนะครับ ท่านใดที่ รอไม่ได้เราต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนที่ รอไม่ได้จริงๆเราก็ คืนมัดจำให้นะครับเราจะไม่ยึดมัดจำนะครับ ลูกค้าเพราะว่าทางเราไม่ ทำไม่ทันก็คืน ค่ามัดจำให้ลูกค้านะครับ ส่วน ลูกค้าที่มัดจำผมก็มัดจำเก็บแค่ 3,000 บาทนะครับที่เหลือก็ค่อยว่ากัน ถ้าเป็นรถพวกนี้นะครับผมเก็บไม่เยอะเพราะว่ามันขายได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นสเปคที่แตกต่างนะครับตามที่ผมได้ลงคลิปก่อนหน้าไปเนี่ยอย่างนั้นมันขายยากครับลูกค้าก็เป็นกลุ่มเฉพาะที่ชอบนะครับแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย คือมันใช้ได้เลยนะครับอย่างคันนี้ก็เป็น DC93 เนี่ยก็สามารถที่จะ ใครก็ซื้อได้ครับเราไม่ซีเรียสครับตรงนี้ถ้าไม่เอาเราไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคที่ สั่งพิเศษสั่ง หนาพิเศษสั่งยางใหม่อะไรเงี้ยครับคือบางทีต้นทุนมันก็สูงนะครับเราต้องขายราคาที่สูงขึ้นพอขายในราคาสูงขึ้นเนี่ย ท่านที่ไม่ซีเรียสเรื่องราคาแต่ต้องการคุณภาพก็มีนะครับแต่ว่า ถ้าท่านไม่เอาเนี่ยมันก็จะเสียหายนะครับเสียหายสำหรับร้านเนี่ยนะบางทีเป็นสเปคที่ขายยากนะแต่ถ้าพวกนี้ถ้าเป็นสเปคทั่วไปที่เราขายกันอยู่เงี้ยครับพวก DC 70 DC 93 DC 105X เนี่ยมันขายได้อยู่แล้วเราไม่ซีเรียสนะครับ เราลงทุนก็อยากได้กำไรครับพี่น้อง บางคนก็อย่าทำกับเราแบบนั้นเลย นะครับ เราทำมาหากินนะครับทำมาหากินก็ เป็นอาชีพสุจริตนะครับไม่ได้ไปโกงเงินใครมานะครับก็ ยังไงก็อย่ากันแกล้งกันนะครับอย่ากันแกล้งกัน บางทีเราก็ไม่อยากทำทางกฎหมายนะ ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่ามันไม่คุ้มหรอกนะครับ มันไม่คุ้มที่จะ ไปขึ้นศาลนะครับ อย่าไปขึ้นศาลดีกว่าขึ้นศาลแล้วมันนานนะก็จะได้เงินได้ทอง ฟ้องกันเสียเวลาครับ แต่ว่าบางทีมันถ้ามันเกินไปมันก็ยังจำเป็นต้องทำแต่ว่า ถ้าไม่มากไม่มายแล้วก็ให้อภัยกันนะครับ ซึ่งคันที่ ขายคันนั้นผมก็ มีลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมารับไป นะครับแต่ผมต้องไปส่งพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่1พายุเนโรอะไรนะ โนรูนะครับมันเพิ่งผ่านไปน้ำยังไม่ลง นะครับผมก็เลยขอลูกค้าเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า ขอเอาชัวร์ๆอีกสักวันหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ท่านใดสนใจ หรืออยากสั่งจองนะครับ เอาแบบไม่รีบนะครับ ถ้ารีบผมรับไม่ทันนะครับ 083 338 3507 083 338 3507 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ ครับก็ลูกค้าลองขับขึ้นดูครับ 105 93ครับตู้แอร์ อะไรครับ ตรงอยู่ตรงอยู่
ตรงแล้วก็นี่บอกเมื่อเห็นว่าก็
ตรงอยู่ครับ
เมื่อเห็นได้เมื่อเห็นได้
ครับ ได้ครับ มาเลย ยกนี่ขึ้นจังหน่อย อันนี้ลง มาเลย นิ่มมาก เห็นแล้วครับ บาทเดียวเลย บางคนขึ้นยุกยิกยักมันเดียงก็ตกใจไปเลย ครับ เดินหน้าขึ้นค่อยขึ้นเลยไต่ขึ้นเลยครับ ทีนี้เอายางเก้านะครับ มาห้องนี่ จักสองเส้น ทีนี้เอาล่องลากเบิ้งมาเบิ้งนี่ก็ได้ครับเบิ้ง ว่ามัน balance บ่ อาจจะถอยมาอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันกดหนาไปหน่อยนะอาจจะถอยมาให้มันซื่อนี่พอดี เพราะว่าเขาเปิดปิดท้าย มันปิดท้ายได้นะครับ เหลือหลายอยู่ ครับ มันใส่สลักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ใส่ร่องแก้วเบิ้ง เติมลมจาก60ก็ได้ครับ อันนี้ผมเติมมา35นะ <laughs> อันนี้ลองขึ้นท้ายรถผมเลยนะครับ จะได้รู้ว่าขึ้นได้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น DC93 ตู้แอร์นะครับ <coughs> โอเคครับ ขึ้นได้แน่นอน DC93G ครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผม นี่ก็ได้ลองขึ้นเบิ่งแล้วนะครับ เป็น DC93 นะครับ เห็นรถแล้วเป็นยังไงแน่เนาะครับ
ก็พอใจดีอยู่ครับ ดีสวยดีอยู่
ครับอันนี้เขาสั่งทาง ออนไลน์เนาะ
ครับครับ
ได้รถอยู่แต่ว่าอาจจะช้าจักหน่อย <laughs> คิวมันหลายนะครับผม
หลายติดโควิดแด
ครับติดโควิดเนี่ยฝนตกหนักเนี่ยครับเชื่อมงานบ่ได้ครับไฟดูดไฟช็อตนะครับ เอาอยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านหนองแวงครับตำบลท่อนารับอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร
โอ้ยเห็นสาวหน่อย <laughs> ครับมื้อนี้ก็ส่งเรียบร้อยครับผมจังใดขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ สวัสดีครับ